ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดหก การเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ที่มีของซ้ำ แบบฝึกข้อที่ สิบหก จากโจทย์คนเมาคนหนึ่งสามารถเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้ รวมแล้ว สิบเอ็ด ก้าว ถ้าต้องการให้หลังจากเดินเสร็จแล้ว เขาอยู่หน้าห่างจากจุดเดิม ห้า ก้าว เขาจะเดินได้ทั้งหมดกี่วิธี อ่า เราลองมาดูแนวคิดกันเลยนะคะ จากโจทย์เนี่ย จะสังเกตได้ว่าโจทย์กำหนดว่าคนเมาเนี่ยสามารถเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้รวมแล้ว สิบเอ็ด ก้าว โดยเราจะกำหนดตัวแปรนะคะให้ x แทนจำนวนเดินไปข้างหน้านะคะ แทนจำนวน ก้าวเดินไปข้างหน้า และ y แทนจำนวนเดินถอยหลังค่ะ อ่า เมื่อเราจะกำหนดตัวแปรแล้วนะคะ โดยเราจะมีเงื่อนไขนะคะว่า คนเมาเนี่ยสามารถเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้รวมแล้ว สิบเอ็ด ก้าว ตรงนี้นะคะ เราก็จะนำมาตั้งสมการนะคะ ก็จะได้ว่า x บวก y เนี่ยเท่ากับ สิบเอ็ด อ่า ต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่าถ้าต้องการให้หลังจากเดินเสร็จแล้ว เขาอยู่ห่างจากจุดเดิม ห้า ก้าว อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถตั้งสมการได้ว่า x ลบ y เท่ากับ ห้า อ่า โดยเราจะกำหนดตรงนี้นะคะ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง และตรงนี้เป็นสมการที่สอง ต่อไปนะคะ เราก็จะแก้สมการนะคะ โดยจะนำสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สอง ก็จะได้ว่า x บวก y บวก x ลบ y เท่ากับ สิบเอ็ด บวก ห้า อ่า ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเหลือ y บวก y ลบ y นะคะ y หายไปก็จะเหลือ สอง x เท่ากับ สิบเอ็ด บวก ห้า ก็คือได้ สิบหก อ่า แก้สมการนะคะ โดยนำสองนะคะ หารทั้งสองข้างของสมการก็จะเหลือ x เท่ากับ แปด นั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ เราจะแทนค่า x เท่ากับ แปด ในสมการที่หนึ่ง จะได้ แปด บวก y เท่ากับ สิบเอ็ด แก้สมการโดยนำแปดลบทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เท่ากับ y ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า y ก็จะได้เท่ากับ สาม นั่นเอง อ่า ดังนั้นนะคะ เราจะสรุปได้ว่า ดังนั้น เขาต้องเดินไปข้างหน้า แปด เก้า อ่า แปด เก้า เนี่ย เราเอามาจาก x เท่ากับ แปด ซึ่ง x เนี่ย เราให้แทนจำนวน เก้า เดินไปข้างหน้านั่นเองค่ะ และ y เท่ากับ สาม นั่นก็คือ ต้องเดิน เขาต้องเดินถอยหลังออกมา สาม เก้า นั่นเอง และ เดินถอยหลัง สาม เก้า อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะมาคำนวณจำนวนวิธีนะคะ ในการจัดเรียงการเดิน แปด เก้า ไปข้างหน้า และเดินถอยหลังมา สาม เก้า ด้านหลังนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ก้าว ใช่ไหมคะ โดยเราจะใช้สูตรอะไรคะ อ่า เราจะสามารถคำนวณวิธี สามารถ หา จำนวนวิธี ทั้งหมดได้จากสูตรอะไรคะ อ่า จากสูตร การจัดหมู่นั่นคือ ซี เอ็น อาร์ นั่นเองค่ะ เหมือนที่ก่อนนั้นหัวข้อก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ อ่า ซี เอ็น อาร์ คือเท่ากับ n fact ส่วนด้วย r fact คูณ n ลบ r fact นั่นเอง อ่า ซึ่งก็จะได้ว่า ก้าวเดินทั้งหมดกี่ก้าวคะ อ่า ก้าวเดินทั้งหมด สิบเอ็ด ก้าว ซึ่งเราเลือกเดินไป แปด ก้าว และ สาม ก้าว ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า สิบเอ็ด เลือก แปด เท่ากับ สิบเอ็ด เลือก สาม ตรงนี้นะคะ ก็มาจากสูตร ซี เอ็น อาร์ นั่นเอง อ่า ซึ่งเราก็จะคำนวณได้ดังนี้เลยค่ะ จะได้ ซึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลือก แปด และ สิบเอ็ด เลือก สาม เนี่ยเท่ากันใช่ไหมคะ เราก็จะเลือกมาคำนวณ หนึ่งตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะคำนวณ สิบเอ็ด เลือก สาม ก็จะได้ว่า สิบเอ็ด เลือก สาม เท่ากับ สิบเอ็ด แฟกส่วนด้วย สาม แฟกคูณ สิบเอ็ด ลบ สาม แฟกนั่นเอง อ่า สิบเอ็ดลบสามแฟกได้เท่าไหร่คะ อ่า สิบเอ็ดลบสามแฟกก็จะได้เท่ากับ แปด แฟกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็จะกระจาย สิบเอ็ด แฟกเนี่ยให้ได้ แปด แฟกเพื่อที่จะตัดทอนนะคะ ก็จะได้ว่า สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด แฟก ส่วนด้วย สาม แฟกคูณ แปด แฟก อ่า สามารถตัดทอน แปด แฟกได้ เมื่อเราคำนวณออกมาแล้วนะคะ สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า หารด้วย สาม แฟก ก็คือ สาม แฟก หรือว่า หก ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วิธีนั่นเอง อ่า ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาเขียนสรุปกันเลยค่ะ ดังนั้น มีวิธีในการจัดก้าวเดินทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า วิธี ที่จะทำให้ห่างจากจุดเดิม ห้าก้าวหลังจากเดินทั้งหมด สิบเอ็ด ก้าวอ่า สำหรับข้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ